เรามาอยู่ที่ตำบลเตาปูนนะครับอำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับคุณลุงประดิษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยววันนี้นะคุณลุงเรามาให้การดูแลนะฮะเป็นครั้งที่สามนะฮะ
ครับ
มาติดตามผลด้วยจากการที่เรามาฉีดพ่น อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะครับก่อนอื่นเลยก็ตามธรรมเนียมก็จะสอบถามนะว่าจากการที่ว่าเรามาให้การฉีดพ่นไปสองครั้งละเดี๋ยวครับ
ตอนนี้ก็มันมันอากาศมันจะร้อนนะร้อนมาก
ครับ
ฝนไม่ค่อยมีแต่ก็เห็นเห็นมันแทง
อืม
แทงแทงยอด
ครับ
เขาแตก
ครับ
แตกกิ่งแขนงออกมาก็เยอะดีนะ
ครับ
เนี่ยทุกต้นเลยเห็นตั้งแต่พ่นอาดีเนี่ย
อ่า
ก็ก็รู้สึกว่ามันจะดี
อืม
เนี่ยใบมันเขียวเลย
อ๋อใบเขียวครับเขียว
ใบมันเขียว
แล้วก็เป็นเงามันนะ
มันเขียวเงาเงา
เงามัน
รู้สึกว่าจะ
ใบ หนา
แต่มัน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 ยังสู้กับแดดได้อยู่ช่วงนี้นะ
อ่าครับอืมครับ
บ้านเรามันร้อนอ่ะมันไม่เหมือนทางจันทร์ทางอะไรเนาะเพราะไม่ใช่ถิ่นเขาเนาะ
<laughs>
เราก็เออพอใจละ
ครับ
พอใจมากละ
อ่า ก็อย่างที่ทราบก็คือตรงนี้มันเพิ่งผ่านช่วงหน้าแล้งมาด้วยแล้ว
อืมอืม อืม
อย่างคุณลุงบอกก็ปีนี้ก็แล้งแล้ง
แรง
ค่อนข้างแล้ง
แรง
มากเลย
แรงมาก
เออ ก็รู้สึกว่าพอใจกับที่ว่า
พอใจละ
อ่าตัวอาดีมาฉีดพ่นให้ก็คือคิดว่าเออรอดรอดตายแล้วนะรอดตายนะอืม
ผลงาน อืม เราตายละ
เราก็มาช่วยซ่อมแซมอะครับตัวอย่างเดิมครั้งก่อนๆที่เรามาสองสามครั้งก็จะมีโทรมสภาพโทรมกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ครับโทรมกว่า
อืม
ก็จากนี้ไปก็ หน้าฝนเราก็ไม่ห่วงอะไรแล้ว
อืม
นะโน่นอาจจะไปเริ่มแล้วก็ มีนา
อืม
มีนาเมษา
ก็คือระบบน้ำมีปัญหามาก
อืม อ่าระบบน้ำสมบูรณ์มากตรงนี้น้ำไม่มีแห้ง
สมบูรณ์มาก ห่วงแต่ร้อนอย่างเดียวเนอะ
ห่วงร้อนห่วงแดดเนี่ย
ก็อาศัย อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะฮะก็มาช่วยในเรื่องของการดูแลใบ
ครับครับ อืม
ให้ใบสามารถเออเนี่ยมีมีมีความเป็นมันเงาเนี่ยส่วนหนึ่งจะช่วยในเรื่องของการ
อืม อืม
sunburn หรือการถูกแดดแผดเผานะครับพอใบดีแล้วครับก็จะเป็นแหล่งปรุงอาหารสังเคราะห์แสงที่จะช่วยดูแลลำต้นให้อยู่ได้นะครับ
ครับ อืม
เห็น ครับ เราไปติดตามลุงให้คุณลุงพาชมนะฮะ
ลงลงอ๋อนี่เหรอ
อ่าเดี๋ยวคุณลุงจะพาไปชมนะฮะอ่ามีตรงไหน ครับ
สักอาทิตย์ก็เห็นใบละใบจะขึ้นละ
ครับ
มันจะเป็นพวกมันจะดีกว่านี้อีกนิดนึง
อืม
นี่นะอันนี้ตัวจะช่วยปรุงอาหารได้เยอะ
อันนี้คุณ
เนี่ยแถวนี้เนี่ยแถวนี้
อันนี้ครับถ้าถ้าใบดกแล้วนะครับไม่ต้องกลัวละถ้าเดี๋ยวรอให้ใบอ่อนๆนี้
อืมอืม เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โตใบอันนี้ฮะ อันนี้คุณลุงให้ให้ดูเลยนะครับอืม
ตัวนี้สังเกตมาแล้วถ้าใบตัวนี้ออกแล้วก็ดีละ
อืม
มันจะปรุงอาหารได้เต็มที่นะ
อืม
ก็ แล้งก็ไม่กลัวเท่าไหร่เพราะน้ำเราดี
อืม
น้ำเราไม่มีปัญหา
อืม
ปัญหาก็คือมันร้อนเนี่ยเลย
เนี่ยต้นต้นเนี้ย
อันนี้อันนี้โดนลูกเห็บลูกทั้งพายุ
อันนี้ต้นต้นนี้โดนลูกเห็บใช่ไหมฮะเออ
อ่านี่นี่นี่พื้นพื้นละ
เออ
ไม่ตายละไอ้นี่
อ่าฮะ
กิ่งหักกิ่งอะไรโอ้ละในละนาดเลย
นี้ได้มีการคุณลุงได้มีการแต่งกิ่งด้วยใช่ไหม
อืมแต่จริงอันนี้อันนี้ตัวเขาเรียกตัวมอด
อ๋อตัวมอดั
ต วมอดเจาะ
อืมตัวมอดต่อ
ต้องสังเกตมันอยู่เรื่อยๆไอ้พวกนี้มัน
อืมอืม
ตัวแมลงเนี่ยมันมากินมาเจาะ ปูนแดงปูนแดงกับอาลีพ่นอ่ะ
อืม
อันนี้ก็พ่นตามต้นมัน
ครับก็ใช้อาดีพ่นไปด้วยนะครับจะช่วยในเรื่องของรบกวนแมลงนะฮะ
นี่ดีละไม่มีละ
อืม
ที่ปลอดภัยแล้วนะเนี่ย
อืม
นี่จะ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละแปดเก้าสิบแล้วเนี่ย
เห็นผมเห็นใบก็
อืม
เออมียอดอ่อนขนาดนี้ก็
อืมอืม
รอดแล้ว
ตอนแรกมันโกนเลยมั้ง โดนใน โดนไอ้นี่ไป
แล้วคุณลุงมีดูแลด้วย อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเพิ่มเติมจากที่เรามาฉีดด้วยไหมฮะลุง
เพิ่มเติมใช่ไหม
เออ
ผมวันวันหวยออกผมจะมาพ่น
เออ
สิบห้าวันพ่น
อ๋อต้องเป็นวันหวยออก
มันมันจำง่ายไง
อ๋อ
แต่ก่อนมันต้องบันทึกอ่ะ บางทีก็บันทึกใส่ในโทรศัพท์เนี่ยลืม
เออ
แต่วันหวยออกแน่นอน
เออใช่
ใช่ใช่ใช่
คือสิบห้าวันเอาละพอละ
อืมสิบห้าวันครั้ง
สิบห้าวันครั้ง
วันหวยออก
อืม
แต่ถ้าไอ้ต้นใหม่ๆนะที่ปลูกอยู่แถวนั้นอันนั้นเจ็ดวันนั่นอ่ะ
อืม
อยู่อยู่ด้านหน้าน่ะ
อ่าถ้าต้นใหม่ๆก็จะให้ยา
นั่นปลูกใหม่
เห็น
ดูแลมากขึ้น
เห็นมี
ก็จะหมดขวดแล้วน่ะใกล้เที่ยวหน้าถ้าจะได้ซื้อละ
ต้นเล็ก ต้นเล็กก็มีไม่ใช่เหรอพี่
มีมีตอนแรกก็มี
เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูต้นเล็กกันดีกว่าเนาะ
ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งอย่างเดียวป่ะครับลุง
อันเดียวกัน
อย่างเดียวกันนะอืม
แต่ในสิบห้าวัน
สภาพสภาพด้านนี้ไม่เหมือนกับด้านที่เราดูเมื่อกี้เนาะ ด้านด้านที่เราดูเมื่อกี้มัน มันโดนไอ้
ตัวลูกเห็บ
ลูกเห็บ
ลูกเห็บเราลม ลมตีตัวนี้ก็โดนนะเนี่ยเนี่ยแถวเนี่ยมันมาช่องเนี่ยดูต้นมะกรูดนั่นน่ะไปทั้ง ไปทั้งยวงเลยมันไปไปถึงป่าสักนั่นน่ะ
อืม
มันลมเข้าช่องนี้พอดีอ่ะ
อืม
เราพอดีเราเอาต้นกล้วยออก
แนวเนี้ยที่โดนอืม
เออต้นกล้วยออกเนี่ยเนี่ยตัวนั้นเหลือแต่ตอเห็นไหม
อืม เออ
โน่นอีกต้นหนึ่งตอ ไอ้ต้นที่มีไอ้ที่เป็นต้นกล้วยบังเนี่ยค่อยชั่วนะ มันมาเป็นช่องอ่ะลมมันมาเป็นช่อง
จากที่เห็นก็นี่ก็คือน่าจะรอดแล้วนะครับ
อันนี้รอดละ
รอดแล้วนะ
ข้างนี้ไม่มีใบเห็นไหม
อ่าออกข้างนี้ที่ไม่มีลมตีเกี้ยง
ลมตีเกี้ยงเลย ทุกต้นอ่ะด้านนี้ไม่มีด้านโดนลมเนี่ย
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันนะทั้งแถบเลยเนี่ย
อืม
โดนลมตีหมด เนี่ย ไม่เหลือ
เดือนเอ่อ
ก็ก็ไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าเออความเปลี่ยนแปลงเขาก็ดีขึ้น
ความความเปลี่ยนแปลง
ก็เอาตัวนี้มาพ่นนะมันก็ยังสู้ได้อยู่
อืม
สู้ได้อยู่
ก็ออก กิ่งอ่อนแล้วเนาะ
อืม
ออกยอดออก
แทงยอดละแทงยอดละ
แทงยอด
ฟื้นแล้วพูดง่ายๆฟื้นแล้ว
รอดแล้ว อ๋อ
ทุเรียนมันไม่ใช่พืชอย่างอื่นมันเอาใจยากนะ
อืม
ตัวอื่นนี่ไม่มีปัญหาเลยปลูกง่ายอันนี้ปลูกยากยากยิ่งกว่าพอๆกับเลี้ยงลูกอ่ะเนี่ย
อืม
ลูกลูกอ่อนนะ
ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำอย่างเดียวนะความร้อนด้วยต้องดูแลนะครับครับ
อ่า ความร้อนหลายอย่างหลายอย่างประกอบหลายอย่าง
ครับนี่ก็คือ
อืม
เอ่อความรู้สึกหนึ่งจากเอ่อตัวเจ้าของสวนนะครับที่ว่า
อืม
ให้เรามาดูแล อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ซึ่งกับเอ่อตัวพี่ประดิษฐ์เอ่อคุณลุงประดิษฐ์นะฮะก็คือดูแลด้วย อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เพียงอย่างเดียวนะคุณลุงอืมเรื่องความปลอดภัยต่อสุขภาพกังวลไหมฮะกับ อาร์ดี สองห้าหนึ่ง
ไม่ไม่กังวลไม่กังวลเพราะว่ามันเป็นประเภท
เออ
อินทรีย์เนาะผมก็มาสายอินทรีย์อ่ะ
อืมครับ อืมครับ
เคยไปอบรมที่เกษตรนะเขาส่งไปก็
อืม
ก็ผมก็เลยมาทางสายอินทรีย์เนี่ย
ครับ
มันมันมันชีวิตเรามันก็ปลอดภัยด้วย
ครับ
เราไม่ต้องไปหาหมอไปอะไรอีกใช่ไหม
อืม
อันนั้น
ยิ่งเราก็อายุมากแล้วนะต้องต้องดูแลกังวลให้ความใส่ใจเรื่องตรงนี้ด้วยครับ
อายุมากแล้วด้วยก็ต้องต้องดูแล ใช่ใช่ใช่
ในเรื่องการใช้งานนะความสะดวกหรือความยากง่ายยังไงบ้างครับคุณลุง
มันก็ไม่ยากอ่ะ
เออ
อันนี้ มันมันมันไม่ไม่ไม่เหมือนเคมีเคมีเราต้อง
แค่ตัว อ๋อ
ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะ
อืม
มันงั้นไม่ได้
ตัวนี้ก็คือแค่เทผสมน้ำนะฮะ
ตัวนี้อ่าอ่าอ่าใช่คนมั่งไม่คนมั่ง
อืม สามารถใช้ได้อย่างตัวเดียวเพียงตัวเดียวได้เลยนะคุณลุงอันนี้อันนี้ก็นะครับ
อืม อ่า แล้ว ถุงมือเราก็มันต้องไปใส่เนาะ
เอ่อถุงมือต้องไปใส่
มันก็ไม่ต้องไป ไม่ได้ไปป้องกันอะไร
เวลาถ้ามีลมแล้วเกิดเราฉีดเราก็ไม่ต้องกลัวละละอองตัวนี้เข้าจมูกอะไรไม่เป็นไรนะมันเป็นสารอินทรีย์นะครับ
อืม อืมอืมอืม ใช่ใช่ พวกอินทรีย์
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าเราได้มา ติดตามผลการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับก็กับคุณลุงประดิษฐ์สวนทุเรียนซึ่งคุณลุงตอนนี้ให้ความใส่ใจเป็นอย่างมากนะก็ จากเมื่อกี้ที่คุยกันมาสักครู่นี้คุณลุงก็มั่นใจนะว่าตัวนี้ก็ รอดละก็คือ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของเรานะได้ช่วยมาดูแลนะครับแล้วคุณลุงก็มีการดูแลเพิ่มเติมด้วยนะฮะ ตรงนี้เราก็จะจบตรงนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวไปติดตามคลิปกันอื่นกันต่อนะครับ ครับ